โรงเรียนวัดคลองใหญ่ทุกท่านนะครับ ขอชี้แจงแนวปฏิบัติในเดือนสิงหาคมนะครับโรงเรียนก็ยังคงยึดการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ผสมด้วยออนแงนต่อไปนะครับสักช่วงระยะหนึ่งนะครับ จนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นนะครับแล้วเราก็แจ้งให้ทราบต่อไปนะครับ สำหรับเรื่องของอาหารกลางวันนะครับโรงเรียนก็จะแจกเป็นเงินให้กับนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงชั้นป หก นะครับ คนละยี่สิบบาทต่อคนต่อวันทำการนะครับจะแจ้งไปยังผู้ปกครองโดยผ่านคุณครูประจำชั้นนะครับ ส่วนเรื่องของการรับนมนะครับการรับนมก็ขอให้ท่านได้ประสานกับคุณครูประจำชั้นนะครับ สำหรับเรื่องของค่าอินเทอร์เน็ตนะครับซึ่งทางสพท.ก็ได้มีการ แจ้งหนังสือมาแล้วนะครับขณะนี้โรงเรียนก็ได้ทำการสำรวจนะครับเพื่อที่จะดูแลช่วยเหลือ กับผู้ปกครองที่มีความจำเป็นนะครับขอย้ำว่า สำหรับผู้ปกครองที่มีความจำเป็นเท่านั้นนะครับยังไงก็ตามก็ขอให้ทุกท่านนะครับได้ช่วยดูแลนะครับโรงเรียนก็ต้องขออภัยในความไม่สะดวกในหลายๆเรื่องนะครับและก็จะดำเนินการแก้ไขต่อไปให้ดีที่สุดนะครับ ถ้าสถานการณ์ดีขึ้นเมื่อไหร่นะครับเราก็พร้อมที่จะออนไซต์เต็มรูปแบบนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่านได้ติดตามข่าวความเคลื่อนไหวของโรงเรียนต่อไปนะครับผ่านไปยังคุณครูประจำชั้นแล้วก็ คุณครู ประจำวิชานะครับเพื่อที่จะดูแลลูกหลานของท่านต่อไปขอบคุณมากครับสวัสดีครับ